แม่มดออนไลน์มีผลิตภัณฑ์ 5 ปอดังต่อไปนี้ค่ะ ปอที่ 1 นะคะ ประโยชน์ที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ทุกๆท่านที่ได้มารู้จักแบรนด์แม่มดออนไลน์ ได้รับความคุ้มค่ากลับไป คุณได้แอปพลิเคชันไปไว้ใช้ ผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์ มีตั้งแต่นะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ มีผลิตภัณฑ์ความงาม มีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้กับเราค่ะนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ปอที่ 2 นะคะ ปอที่ 2 คือประหยัดค่ะ ประหยัดไม่ต้องไปหาหมอ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยดูแลระดับเซลล์ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกทำให้ทั้งระบบภายในร่างกายของเราแข็งแรง ระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร นะคะ ระบบหลอดเลือด นะคะ ระบบลำไส้ของเรานั้นดีแข็งแรง ร่างกายของเราแข็งแรงทุกระบบจึงทำให้เรานั้นนะคะ ประหยัดไม่ต้องไปหาหมอนะคะปอที่ 3 ค่ะทุกคนปลอดภัยปลอดภัยเพราะมีมาตรฐานอย.รับรองนะคะ มี FDA อเมริกา มีอย.ไทย มีฮาลาลมุสลิมอิสลามทานได้นะคะ เป็น J plus J เคร่งนะคะ ต่อจากนั้นค่ะปอที่ 4 มีชีวิตใหม่ในร่างเดิม ปอเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ เปลี่ยนแปลงทุกส่วนของร่างกาย เปลี่ยนแปลงทั้งความคิด ความรู้ ความรู้สึกสิ่งต่างๆ ที่เราได้รับจากแบรนด์แม่มดออนไลน์ คุ้มค่ามากๆเลย ได้รับแอปพลิเคชันไปไว้ใช้เป็นแอปของคนไทยที่ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ ทั้ง 4 ปอนะคะ ประโยชน์ประหยัดปลอดภัยเปลี่ยนแปลง ปอที่ 5 นะคะ มารวมอยู่ที่ปอที่ 5 เลยนะคะ ทั้ง 4 ปอ ปอที่ 5 คือปอประทับใจที่สุดเลย เมื่อได้เข้ามาอยู่ในแบรนด์แม่มดออนไลน์ เกิดความประทับใจ เกิดความรู้ เกิดความคุ้มค่า เกิดมรดกตกทอดให้กับลูกหลาน มีแอปพลิเคชันไว้ใช้ค่ะ คุ้มค่ามากๆ ผืนที่ทำเลทองอยู่ที่ โทรศัพท์ของเราเครื่องนี้เพียงเครื่องเดียวนี่แหละค่ะ การทำงานง่ายเพียงผ่านมือถือนะคะ ทุกคนทุกวันนี้นะคะ อะไรก็ออนไลน์ อะไรก็ออนไลน์ ออนไลน์มาอันดับหนึ่งและแบรนด์แม่มดออนไลน์ของเรามายืนหนึ่งแบรนด์แม่มดออนไลน์ของเราเป็นธุรกิจสีขาวเป็นธุรกิจต้นไม้ใหญ่ ห้ามโกหกผู้คน มีกฎเหล็กห้ามโกหกผู้คน เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมกับความคุ้มค่าสิ่งต่างๆ ที่คุณนั้นได้เข้ามารู้จักแบรนด์แม่มดโดยเฉพาะมาดามจีน่าคนนี้ค่ะ ขอบคุณท่านประธานครูแม่หนิงค่ะนะคะ